วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องน่าสนใจในอวกาศกัน คำถามที่หลายคนสงสัยคือ ทำไมโลกและดาวเคราะห์อื่นๆ ไม่ตกใส่ดวงอาทิตย์ ทั้งที่แรงโน้มถ่วงของดวงอาทิตย์ดึงดูดเราอยู่ตลอดเวลา คำตอบอยู่ที่คำว่า ความเร็วโคจร ลองจินตนาการว่าคุณหมุนลูกบอลที่ผูกเชือกไว้ รอบๆหัวของคุณ ลูกบอลจะไม่ตกลงมาใส่หัวคุณ เพราะแรงหมุนทำให้มันเคลื่อนที่ออกจากศูนย์กลางตลอดเวลา โลกของเราก็เป็นแบบเดียวกัน เรากำลังเคลื่อนที่รอบดวงอาทิตย์ด้วยความเร็ว หนึ่งแสนเจ็ดพัน กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็วมหาศาลนี้ทำให้เราเคลื่อนที่ห่างออกไปจากดวงอาทิตย์ ในขณะเดียวกันที่แรงโน้มถ่วงดึงเราเข้าหา ผลลัพธ์คือเราโคจรเป็นวงรีรอบดวงอาทิตย์ ถ้าโลกเคลื่อนที่เร็วเกินไป เราจะหลุดออกไปจากระบบสุริยะ ถ้าเคลื่อนที่ช้าเกินไป เราจะตกใส่ดวงอาทิตย์ แต่เราโชคดีที่มีความเร็วที่พอดีทำให้เราอยู่ในระยะที่เหมาะสม ไม่ร้อนเกินไป ไม่เย็นเกินไป นี่คือเหตุผลที่มีชีวิตบนโลกได้ การโคจรที่สมบูรณ์แบบนี้เกิดขึ้นมากกว่า สี่จุดห้า พันล้านปีแล้ว และจะดำเนินต่อไปอีกหลายพันล้านปี จนกว่าดวงอาทิตย์จะหมดพลังงาน ธรรมชาติช่างมหัศจรรย์จริง ๆ ที่สร้างสมดุลที่สมบูรณ์แบบให้เรา กดไลค์ถ้าชอบ ติดตามเพื่อดูข้อมูลจักรวาลเจ๋งๆ